ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11:10 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 891 กิโลเฮิรตซ์
กับชีวิตไม่อยากจะทำงานต่อมันเหมือนเป็นภาวะของความหมดไฟ ซึ่งในทางจิตวิทยาเรียกภาวะเช่นนี้ว่า เป็น burnout syndrome เป็นภาวะของความหมดไฟ เขาก็มีการวิเคราะห์กันว่า ภาวะหดหู่นี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ทำงานมาได้ระยะหนึ่ง แล้วก็ไม่อยากจะอยู่ต่อไม่อยากจะทำต่อก็จะประมาณสัก40ปลายๆสำหรับคนที่เผชิญกับความรู้สึกนี้แต่ส่วนที่ท่านทำงานมีความชอบอยู่ ก็ดี น่าอนุโมทนาแต่ว่าหลายท่านหลายคนจะเป็นความรู้สึกหมดหวัง เป็น ภาวะของความ หมดไฟ มอดม้วยที่เขาแซวๆกันว่าเป็นลักษณะของความมอดม้วยซินโดรม นะ คือมอดม้วยหมดแล้วไม่เหลือความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วไม่มีความหวังที่จะทำงานอยู่ต่อแล้วอาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน ที่เผชิญกับความรู้สึกนี้ ซึ่งไม่นานมานี้มีข้าราชการที่มีความรู้สึกนี้ โทรมาปรึกษาบอกว่าไม่อยากจะอยู่ ก็พรรณนาความหดหู่ของชีวิต คำถามแรกที่อาตมาภาพถามก็คือว่าบอกกับแกว่า โยม การที่คนคนหนึ่งนะ เบื่อหน่ายกับการทำหน้าที่ของตัวเองโดยเฉพาะหน้าที่ที่ตัวเองทำได้ดีนั้นอาตมาภาพว่า ชีวิตของคนคนนั้นนี่ได้ตายไปแล้วนะโยมนะ หลายคนอาจจะฟังไม่ทัน อาตมาได้บอกกับโยมคนนั้นว่าการที่คนคนหนึ่งตื่นมาเบื่อหน่ายกับการทำหน้าที่โดยเฉพาะหน้าที่ที่ตัวเองทำได้ดีนั้นอาตมาภาพว่าเขาได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วนะ แกก็น่าจะมีความรู้สึกไม่เข้าใจกับ คำพูดนี้ อาตมาก็เลยบอกว่าคนที่ตายหรือเสียชีวิตไม่ได้หมายความว่าหมดลมหายใจ แต่มันคือคนที่ตื่นมาและเบื่อหน่ายกับการทำหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละคือคนที่ตายแล้ว เราลองพิจารณาตัวเราเองดูดีๆนะครับว่าเราอยู่ในอาการนี้หรือไม่ แล้วคนต้องเป็นคนแบบไหนที่ตายทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่โอ้โหเท่านั้นแหละข้าราชการคนนั้นนี่ มันเหมือนมีความรู้สึกว่ามันเข้าไปโดนใจ เกิดขึ้น จนกระทั่งพูดกับอาตมาประโยคนึงว่า นะผมไป ผมสู้ จึงทำให้เราเห็นว่า สิ่งที่มีค่ามีความหมาย มันจะมีภาวะอย่างหนึ่งก็คือภาวะของความฝืน สิ่งใดก็ตามที่มันฝืนแล้วมันมีความเบื่อหน่าย ในการทำงานนั้นมากๆสิ่งนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีความหมายยิ่งเบื่อหน่ายมาก เราลองสังเกตดูนะครับว่าสิ่งนั้นยิ่งจะมี ความหมายกับชีวิตของเราแตกต่างจากสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินสนุกสนานกับชีวิตของเราดูเหมือนจะไร้ค่าและไม่มีความหมายใดๆเลย ยิ่งสนุกมากยิ่งเพลิดเพลินมากความหมายก็ยิ่งน้อย แต่ยิ่งน่าเบื่อหน่ายมากความหมายก็ยิ่งมากเหมือนกับคนไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ท่านก็ลองดู อากัปกิริยาของคนที่ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะคนที่ปฏิบัติธรรมขั้นอุกฤษถึงกับขนาดปิดวาจาขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ รู้สึกหนอเหนื่อยหนอคือสิ่งเหล่านี้เป็นคำภาวนา ที่ ล้วนแล้ว แต่คนที่ไม่เคยชินและเกิดความเบื่อหน่าย ฉะนั้น ความหวังความฝันและแรงบันดาลใจที่ท่านทั้งหลายได้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้าและเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เราตื่นลุกออกจากที่นอนนั่นก็คือ การลุกขึ้นมาทำหน้าที่เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรานั้นมีคุณค่าแม้จะเผชิญความเบื่อหน่ายก็ตาม จึงเป็นเหตุว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่นำเราไปในที่ต่างๆก็จะมาจากความคิด ความคิดจะเปลี่ยนชีวิตของเรา และมีเด็กน้อยคนหนึ่งเป็นเด็กน้อยที่ประเทศพม่า ที่มาทำหน้าที่บริการคนไทย หยิบจับรองเท้า จัดข้าวจัดของบริการทุกอย่างในขณะที่ญาติโยมคนไทยไปไหว้พระ ซึ่งในคณะนั้นอาตมาภาพก็ได้ร่วมคณะไปด้วยและเห็นอากัปกิริยาของเด็กคนนี้ที่ทำหน้าที่บริการ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความสุขโดยเฉพาะ เวลาที่ไอ้เด็กน้อยคนนี้จัดรองเท้า มันเหมือนกับว่าการจัดรองเท้ายิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของแก จับเรียงให้มันเท่ากันหมดแล้วเว้นระยะห่างเวลาที่คน เดินลงมาสวมรองเท้าจะได้ไม่ต้องเบียดเสียดกันแกก็ประดิษฐ์ประดอยจัดแจงให้มันตรงกันทำกับหัวหรือประดิษฐ์ประดอยในการจัดเรียงรองเท้าทำให้เราเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ไอเด็กคนนี้นี่มันทำหน้าที่ในการจัดรองเท้าการจัดรองเท้ายิ่งใหญ่ในชีวิตของแกในขณะนั้นแม้สายตาโดยคนทั่วไป จะไม่ได้ยิ่งใหญ่ก็ตามทำให้อาตมาเกิดความรู้สึกประทับใจจึงเก็บเงินล้วงเงินออกมาเป็นจำนวนเงิน 1,000 จัด 1,000 จัดก็จะประมาณสัก20 บาทไทย เตรียมเอาไว้เพื่อเป็นค่าบริการที่เด็กคนนี้ตั้งใจทำงานจัดรองเท้าให้เราได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็ กำลังจะเดินทางกลับและอาตมาภาพก็ยื่นเงิน 1,000 จัดให้ พอยื่นเงินให้แล้วเด็กคนนี้ปฏิเสธไม่ขอรับ ด้วยความสงสัยก็เลยถามว่าเหตุใดหนูจึงไม่รับ เด็กน้อยคนนี้ก็เลยบอกว่า ผมไม่รับครับเพราะผมไม่ใช่ขอทาน ผมเป็นนักธุรกิจโอ้โหท่าน ผมไม่ใช่ขอทานผมเป็นนักธุรกิจถ้าอยากจะช่วยผมผมขออนุญาตเอาถั่วตัดขึ้นไปขายบนรถได้ไหมครับ ไอเด็กคนนี้พูดดีเหลือเกินหนูมีเท่าไหร่เอาขึ้นไปขายเลยลูกแล้วหลังจากนั้นญาติโยมคนไทย ที่ไปทำบุญอยู่บนรถทราบว่าเด็กคนนี้เป็นคนถือของและจัดรองเท้าให้ปฏิเสธไม่รับเงิน 1,000 จัดแล้วขออนุญาตขึ้นไปขายถั่วตัดบนรถแล้วยังบอกกับตัวเองว่าที่ผมมาทำผมอยากได้บุญแต่ถ้าอยากจะช่วยผมช่วยซื้อถั่วตัดกับผมเพราะผมเป็นนักธุรกิจ คนไทยซื้อคนละ300คนละ200ถั่วตัดจนเกลี้ยงหมดในขณะที่เกลี้ยงหมดแล้วมีเด็กน้อยคนหนึ่ง เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆถือถั่วตัดอยู่ที่ประตูทางลงของรถด้วยความสงสัยก็เลยถามว่าหนูมารอทำไมไอ้หนูมันบอกว่ามันมารอพี่ชาย มันวางแผนไว้อย่างดี เขาเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเพราะร้านของไอ้เด็กสองคนนี้มันอยู่ไกลไม่ได้อยู่ใน ขอบเขตของนักท่องเที่ยวที่จะไปถึงมันจึงวางแผนว่าถ้าพี่ขึ้นไปแล้วให้หนูเตรียมถั่วตัดมารออยู่ข้างล่างก็เป็นจริงอย่างนั้นครับยื่นถั่วตัด ในระหว่างที่เรากำลังสงสัยว่า ไอ้เด็กสองคนนี้มันทำอะไรหมดถั่วตัดไป2กระเช้าใหญ่ๆนับดูตรวจสอบดูได้เงินประมาณ เกือบ 2,000 เกือบ 2,000 ของเด็กน้อยคนนี้ ที่ขายถั่วตัดให้กับคนไทย อาตมาก็เลยถามว่าไอ้หนูเอาความคิดนี้มาจากไหนหนูน้อยคนนี้บอกว่าคุณครูในห้องเรียนบอกว่าอะไรบอกว่าต่อไปประเทศของเรานี่จะเปิดประเทศและจะมีนักธุรกิจจาก ประเทศเพื่อนบ้าน จะมาที่ บ้านที่เมืองเราเยอะ เพราะฉะนั้นให้เราเตรียมพร้อมเอาไว้เพื่อที่จะเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจกับคนไทย จึงทำให้เห็นว่าถ้าคิดจะเป็นขอทานจะได้แค่20 บาทแต่เมื่อไหร่พอคิดเป็นนักธุรกิจก็จะได้เกือบ 2,000 จึงทำให้นึกถึง ข้อ บาลีที่ยกไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า จิตเตนะนิยติโลโกโลกหมุนไปตามความคิดก็ความคิดจริงๆ เป็นความคิด แตกต่างจากเด็กน้อยคนหนึ่ง ย้อนกลับมาที่บ้านเรา เด็กน้อยคนนี้พ่อแม่แกมีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว และแกกลับมาที่บ้านและแกก็บอกกับแม่ว่าแม่ขอเงิน50 บาทแม่ก็สงสัยว่าขอไปทำไมแกก็บอกว่าจะขอไปซื้อก๋วยเตี๋ยวยิ่งสงสัยใหญ่เลย บ้านเราขายก๋วยเตี๋ยวแล้วทำไมต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อื่นด้วย ไอ้หนูคนนี้ก็เลยบอกกับแม่ว่าหนู บ้านเราก็ขายก๋วยเตี๋ยวทำไมไม่กินก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลยล่ะลูกและไอ้หนูคนนี้ก็บอกว่าไม่เอา แม่ทำก๋วยเตี๋ยวสกปรกบางวันหนูตื่นขึ้นมาเห็นแมลงสาบอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วย ทำให้แขกที่อยู่ในร้านลูกค้าที่อยู่ในร้านกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยอร่อยเกิดความสะอิดสะเอียน บางคนถึงกับจะอาเจียนออกมาคนเต็มร้านเนี่ยกระจัดกระจายหนีหมดเพราะไอ้คำพูดของไอ้เด็กคนนี้ ที่บอกว่าแม่ทำก๋วยเตี๋ยวสกปรกทำก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อย แล้วทำให้ร้าน ลูกค้าในร้านค้าเนี่ยกระจัดกระเจิดกระเจิงหนีหมดเพราะคำพูดของไอ้ลูกชายตัวเอง ข้อนี้ก็ทำให้ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งว่าความคิด ที่จะได้เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนคนเราจะ ไม่มีใครเห็นคุณค่าของเราหรอกถ้าเราไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามา ก็เป็นความหวังความฝันและแรงบันดาลใจ ในชีวิตของเราท่านทุกคน เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็ด้วยความหวัง ถ้าชีวิตนี้ปราศจากสิ้นเสียแล้วเรื่องความหวังเราก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม หลายคนก็หวังว่าจะ ชีวิตจะต้องดีกว่านี้หลายคนก็หวังว่า ลูกโตก่อน ถึงจะมีความสุขต่อสู้ไปสักพักหนึ่งบางคนก็ จากบ้านมาทำงานเพื่อสร้างความมั่นคงดูแลชีวิตของคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือพ่อกับแม่หรือ ลูกผัวเมียรักที่รอคอยอยู่ที่บ้านเราต่างก็ มีชีวิตทุ่มเท เพื่อกันและกันทั้งนั้น หากเราสูญสิ้นซึ่งความหวังมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิต แม้สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ความหวังนั้นเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ตัวเราเองจะสูญสิ้น เพราะฉะนั้น การใช้ชีวิตของเราไม่ว่าจะเผชิญกับวิกฤตใดก็แล้วแต่ แต่การยืนหยัดเผชิญกับวิกฤตนั้น ยังง่ายกว่าและดีกว่ากับการวิ่งหนีปัญหาและหนีจากการเผชิญจากวิกฤตนั้น เพราะฉะนั้น การที่จะยืนหยัดขึ้นมาต่อสู้ ด้วย ด้วยสติปัญญา ถ้าจะต้องให้ดีจะต้อง ต่อสู้และมีความหวังความฝัน และ แรงบันดาลใจนั้นก็ด้วยสติปัญญา สติปัญญาที่รู้จักเหตุรู้จักผล รู้จัก การรู้จักเวลา ที่ เราจะต้องมาพินิจพิจารณาเพื่อไม่ให้เกิดความวิบัติกับชีวิตของเรา ที่เรียกว่าเป็นสมบัติสี่สมบัติสี่ก็ได้แก่อุปธิสมบัติคือที่ที่เราอยู่ ที่สถานที่เราอยู่อุปธิคือทางเดินคติสมบัติคติสมบัติขออภัยคติสมบัติ เป็นสถานที่ที่เราอยู่อย่างไรฐานะอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าคำนึงถึงข้อคติสมบัตินี้เราก็จะรู้จักฐานะของตัวของตน จะได้ประเมินได้ว่าเราควรมีค่าใช้จ่ายอะไร เราควร จะใช้ชีวิตไปในรูปแบบไหนก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวดูตนที่เรียกว่าคติสมบัติ ต่อมา อุปธิสมบัติเงินทองของใช้ หรือ ตำแหน่งหน้าที่ที่ตัวเองมีตัวเองเป็นอย่างไรเป็นเช่นไร กาลสมบัติการเวลาพอเหมาะพอควรถูกการหรือไม่ เวลาไหนเป็นเวลาไหนลำดับความสำคัญลำดับความมากน้อย ให้มันถูกกับตัวถูกกับตนถูกกับรายได้เงินทองของตัวเองที่มี ต่อมา ประโยคสมบัติ สิ่งหนึ่งชีวิต ที่จะมีลมหายใจนั่นก็คืออย่าละทิ้งการทำความดี คนเราจำเป็นที่จะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าอุดมการณ์ถ้าไม่มีก็เหมือนชีวิตของเรานั้นมันจะแห้งแล้ง ถ้ามีแล้ว มันจะเป็นตัวช่วยให้เราพัฒนาตัวพัฒนาตน ในเรื่องของงานในเรื่องของการดำเนินชีวิตไม่ให้เราตกไปสู่โลกที่ชั่วไม่ให้เราตกต่ำลงก็ต่อเมื่อเรายึดมั่นในความดี นี่คือสมบัติสี่แต่ถ้าวิบัติสี่ก็คือตรงกันข้ามกับสมบัติสี่ ก็คือคติสมบัติ ที่อยู่ก็วิบัตินะอุปธิสมบัติเงินทองของใช้ที่ไม่พออยู่พอกินก็ด้วยไม่รู้จักตัวจักตนก็วิบัติได้กาลวิบัติ การทำความดีก็ไม่ได้สั่งสมอะไรเกิดขึ้น ก็เตรียมพร้อมที่จะวิบัติ ได้ในชีวิตของเรา ทั้งหมดทั้งมวล เป็นการส่งต่อกำลังใจ ให้กับท่านทั้งหลายที่หดหู่อยู่ ที่ท้อแท้ไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ หรือบางคนก็เกิดความสูญเสียในชีวิต แต่อาตมาภาพก็อยากจะแจ้งให้เป็นกำลังใจว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดบางทีธรรมะมันจัดสรรมีเหตุ ให้เราต้องเป็นอันได้เลิกลาจากสิ่งนั้น เป็นเหตุให้เราได้สูญเสียจากสิ่งนั้น เพื่อให้เราไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอของชีวิต ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรที่จะ แย่ที่สุดหรือดีที่สุด การเป็นไปของชีวิตดำเนินไปด้วยความถูกต้องยุติธรรมแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเสียใจกับสิ่งที่มันล่วงเลยผ่านมา แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจ มุ่งมั่นกับสิ่งที่ยังไม่มาถึง ไม่ต้องรอว่าแก่แล้วจะมีความสุข ให้มีความสุขกับลมหายใจในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ทุกๆวัน ขณะนี้ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนี้ จึงจะเกิด ความหวังความฝันและแรงบันดาลใจ ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีกำลังกาย ที่แข็งแรง มีกำลังใจ ที่หนักแน่น ไม่ว่าอะไรเผชิญ เจอกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ก็ขอให้ ฝ่าฟันไป ด้วยความสำเร็จและเรียบร้อย เกิดความสุขและความสำเร็จในชีวิต ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร